พอไหม
โอ้โห
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องมาเด้อ ตำถั่วตำถั่ว สูตรไม่ลืมชูรส <laughs> ถ้าท่านเอียวลืมชูรส ใส่กะปิครับ จักหน่อยแน่ หน่อยเดียว หน่อยมะขาม ขามทั้งหมดเลย ใส่ นัวๆหน่อย
จูได้
ชอบจูๆอ่ะ ชอบจูๆอ่ะพี่นิว
เบิ่งเอาขามถุงหนึ่ง
<laughs> อร่อยแน่ สูตรนี้อร่อยแน่ ใส่กะปิ สูตรทนายเนี่ย เอาให้
ไป
ชิมเบิ้ง มาจากกล้องชิมหน่อย มาจากกล้องชิมหน่อย
เฮ้ย
ขาดอะไรจะได้ใส่อีก น้ำปลาไหม
มึงเหรอ
พอดีแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มใส่น้ำปลาเยอะ ว้าติด
<laughs>
แบบนี้ เอา ลุยลุยลุย ข้าวข้าว พอกัน มาครับนี่ จวดจวดเลย พี่จ๋าครับมากับพี่จ๋าครับวันนี้ อืม
ยืดเดินยืด
อืม
บะทานมา
จานไม้นะฮะ
มันเมียนเมนเขาบะทานมา
มากับพ่อด้วยนะครับ กับคุณปู
จูนเมียน
ชินเนอร์
เขาก็แต่ชมเกิน
ทำงานได้เธอเฟอร์นิเจอร์และกราวจะเดินเหรอ ที่ทงจะตั้งโอเทียน
อืม
โอเทียนก็มันจริงกิน
อืม
ออกมา
เป็นเอ็ดเอง ไปจึงเมียนเยอะ
กรอบมากครับ อืม ตำปูครับนี่ บกกระดาม
กินได้จะจ้องสี เดี๋ยวจะเละเดี๋ยว
ยำลาบ
แกะโบกกระดาน จูเลย ง่าย
ครับ
มีหมูยอด้วย
ดี
อืม
ตำนี่มี
สะใจ
ปื้อ
ปื้อเลยมีเป็นปื้อละ
<laughs> แซ่บครับ จ่าเด้งนี่กินได้แซ่บมากเลย จ่าเด้งครับ ต้องเจอบักสองซาวเลย นู่น ลูกร้องแล้ว เดี๋ยวโทรตามแม่แป๊บนึง โอ้โห อร่อย อร่อย อร่อย
ลายวะ
FC ชอบดูแต่จ่ากินครับ <laughs> อื้อหือ กรอบมากเลย ลูกหิวนมแล้ว ฝากติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ นี่ วีระดั้มแต่ง บุรีรัมย์นะครับ สวัสดีครับ